มาดูวิธีการเชื่อม ไลน์ คอนเน็ค ของแอป SCB Easy นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยนะครับ มาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ทำการเข้าไปที่ขีด 3 ขีดด้านล่างนะครับ ทำการสแกน ก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอ ไปยัง SCB Connect คลิกเข้าไปเลย มันก็จะมาเชื่อมลิงก์ไลน์นะครับ คลิกเข้าไปที่เปิดไลน์ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับ วิธีการเพิ่มเพื่อน เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมไลน์กับแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ